ภารกิจสำคัญในวันนี้ข้านั้นจะต้องมาทำการลอบสังหารผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างในฮิแลนด์แห่งนี้ใช่ เขาคนนั้นคือ The King นั่นเองเอาละพร้อมนะเริ่มภารกิจได้ลุย เอาละฮะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้ครับมันถึงเวลาแล้วเว้ยที่พวกเรารอคอยไว้นั่นก็คือการสร้าง unit เพิ่มขึ้นมานั่นเองเอาล่ะคุณผู้ชมฮะถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะลุยกันเลยก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะผมนี่ได้อ่านคอมเมนต์มามากมายมีหลายคนแนะนำกันเข้ามานะไม่ว่าอยากจะให้สร้างโซโลอยากจะให้สร้างดาบพิฆาตอสูรนะฮะนินจานารูโตะนู่นนั่นนี่ลุงตงลุงตู่อะไรพวกนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเออบางตัวมันก็สร้างได้บางตัวมันก็สร้างไม่ได้นะฮะแต่ในวันนี้ครับผมขอตามใจตัวเองสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะวันนี้ครับผมเนี่ยจะสร้างสุดยอดนักฆ่านะฮะเรียกได้ว่านักฆ่าของผมตัวนี้นะเนี่ยผมได้วางคอนเซปต์ไว้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุดในสามโลกไม่ว่าใครก็ไม่สามารถทำอันตรายเขาได้คุณผู้ชมพร้อมหรือยังฮะเดี๋ยวเราจะมาสร้างสุดยอดนักฆ่ากันพร้อมนะเอาละก่อนอื่นเลยนะฮะร่างกายของเขาเนี่ยผมขอเป็น wobble ธรรมดาก็แล้วกันผมคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเอาเป็น halfling ดี คนแคระนักฆ่าอย่างนั้นเหรอ มันก็ตัวเล็กมันไม่เท่อะเอาเอา wobbler แล้วกันนะฮะแล้วเสียงผมขอเลือกเป็นนินจาก็แล้วกันนะฮะเอาแบบเสียงสูงๆหน่อยสิลองฟังสิ ว้าเออได้ได้อยู่คุณผู้ชมฮะแล้วก็การโจมตีเป็นแบบโจมตีระยะใกล้ศัตรูเป็น enemy นะฮะไรเดอร์ตอนนี้เนี่ยเหมือนเออจะ <laughs> คุณผู้ชมมันขี่คอกันได้ด้วยเฮ้ยโอ้โหบอกเลยว่าถ้าขี่คอกันได้แบบนี้แล้วก็ถ้าเราสร้างอยู่ดีขึ้นมาเยอะๆแล้วให้มันขี่คอกันมันจะเป็นอะไรที่เท่มากๆอย่างแน่นอนฉะนั้น เอาไว้ก่อนบอกเลยว่า part ต่อไปเจอกันแน่คุณผู้ชมฮะเรามาที่ weapon ของเรากันดีกว่านะฮะหรือว่าอาวุธของเขานะฮะนักฆ่าเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้อาวุธเป็นมีดใช่ไหมมีดสองมือเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีมีดอันไหนเนี่ยน่าสนใจบ้างฮะพูดถึงมีดอย่างนั้นเหรอกาดิอุสดีไหมอืม ผมว่ามันใหญ่ไป มันทำให้ดูไม่ทะมัดทะแมงเท่าไหร่ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองเลือกกันดีกว่าฮะ สติฟฟี่ซอส เฮ้ยอุ้ยอันนี้ดูเท่ไหมว่าตอบโจทย์นะสำหรับดาบอันนี้นะฮะ จองไว้คุณผู้ชมฮะแต่แบบ มันก็เหมือนดาบที่ใกล้จะหักนะ เรามาดูอันอื่นกันบ้างดีกว่าฮะ มิโนเซนทอซอสชอเอ้ยจะอะไรวะเนี่ย โอ้โห ความอลังการงานสร้างของมันเซ่บอกแล้วว่าไม่เหมาะกับนักฆ่าอย่างเราอย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะ หาใหม่ เฮ้ย Throwing Knife เหรอ มีดาบสำหรับเขวี้ยงด้วยเหรอ นักฆ่าเนี่ยมันจะต้องปามีดได้เว้ยทั้งโจมตีระยะใกล้และระยะไกลนะฮะเอ้ย โอ้ ผมก็นึกว่าปากกามันจะแบบถืออันเล็กๆนะฮะอันเบิ่มเลยจะบ้าเหรอจะว่าไปอาวุธมันดูเยอะมากนี่ช้อนก็นับเป็นอาวุธอย่างนั้นเหรอ ข้าคือนักฆ่าที่มาพร้อมกับช้อนที่จะสามารถเอาช้อนเคาะแกจนกว่าแกจะสิ้นชีพเพื่อจะว่าไปพูดถึงนักฆ่าช้อนเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกถึงเนี่ยผีช้อนนะคุณผู้ชมเคยดูไหมมันเป็นแบบเป็นคลิปที่เก่ามากเลยนะมันเป็นผีช้อนมันจะแบบไล่ล่าคนด้วยช้อนไว้ซึ่งเกี่ยวเกี่ยวอะไรกับตัวนี้วะเนี่ยเฮ้ย ปังตอ ข้าคือนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ว่าอาวุธอะไรข้าก็สามารถใช้ได้ฉะนั้นข้าจะใช้ปังตอเนี่ยแหละเฟ้ยไม่เอาไม่เท่เลยอะเอาอะไรดีวะคุณผู้ชมฮะเฮ้ยคาต้า นักฆ่าต้องมีคาต้า assassin ที่แท้ true แต่ผมก็ยังไม่ชอบใจอยู่ดีอะคุณผู้ชมฮะเอ้ยนี่อะไรอะ อีหยังวะผมว่าสุดท้ายนะเว้ยกลับไปใช้เจ้า Swifty Sword ดีกว่านะฮะนี่ไงเอาล่ะค่อยรู้สึกถึงความเท่หน่อยไหนลองใช้ skill กันหน่อยสิมาแล้ว มาแล้วเปียงไปก่อนเลยโอ้โดนยิงโดนยิงปาปักเข่าไปก่อนปักเข่าไปก่อนทำให้ศัตรูเดินไม่ได้เมื่อเขาเดินไม่ได้เว้ยเขาจะไม่สามารถทำอะไรเราได้แต่มันยิงธนูไงมันยิงธนูแล้ว คือคุณผู้ชมฮะ คือพอมันมีปามีดใช่ปะ มันก็ไม่เดินเข้าไปใช้ใช้ดาบเลยเห็นปะ คือแย่มากเลยนะเนี่ยแบบนี้นักฆ่าของเรานี่แบบนี้ไม่ไม่ work นะเนี่ยหรือว่าเพราะเราเนี่ยยังไม่ได้ใส่ skill ให้เขานะฮะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองใส่ skill ให้เขาก่อนถ้าสมมุติว่าใส่ skill แล้วเนี่ยมันยังไม่เดินเข้าไปตีหรือว่าไม่ใช้ skill อยู่เนี่ยนะ ค่อยค่อยหาวิธีแก้ไขครับเฮ้ย เอานี่ก่อนเลย super jump ใส่เข้าไปนะนักฆ่าเนี่ยจะต้องกระโดดประชิดศัตรูให้เร็วที่สุดก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัวเป็นไงเป็นอะไรที่เท่มากๆเดี๋ยวเราลองใส่ skill แบบว่าโจมตีกันบ้างดีกว่าจะว่าไป skill ของนักดาบที่แบบพุ่งเข้าเสียบทะลวงแทงเนี่ยมันคืออะไรวะ Hurricane Slash ป่ะ ใช่ป่ะ เอาล่ะมาลองดูกันมาแล้วกระโดดพุ่งเข้าใส่ก่อนเลยฮะมากระโดดเข้าไปฟันระยะใกล้กระโดดถอยออกมาชาร์จพลัง Hurricane Slash อย่างปราณอัศนีไหมล่ะเรียบร้อยฮะอุ้ย ได้อยู่ไหมคุณผู้ชมฮะได้อยู่ไหมแบบนี้ ได้อยู่ไหมกระโดดพุ่งเข้าใส่กระโดดปามีดแล้วพุ่งเข้าใส่และมันเอาดาบฟันปะวะน่ะ มันปามีดอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมครับกระโดดถอยหลังชาร์จพลังพุ่งเอ้ย ถือว่าเป็น combo ที่ดีแต่ผมว่าเอาการปามีดออกดีกว่าเน้นเป็นการโจมตีระยะใกล้เนี่ยน่าจะเท่โดนโดนโดนกระตืบแล้วน่ะเอาการโจมตีระยะใกล้อย่างเดียวดีกว่าฮะและแล้วอาวุธคู่กายที่ข้าเลือกใช้ก็คือ ส้อมมีดใช่คุณผู้ชมฮะด้วยความที่นักฆ่าเนี่ยเขาเนี่ยต้องหยิบสิ่งรอบตัวมาเนี่ยเป็นอาวุธให้ได้ดีที่สุดนะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้เขาเนี่ยใช้ส้อมกับมีดเพื่อความเท่ของเขาและความเนียนไงคนอื่นจะได้ไม่รู้เฮ้ยนี่มาฆ่าเราเหรอวะเนี่ยไหนมามาลองสิ มาแล้วกระโดดใส่ไปแล้ว กระโดดใส่ไปแล้วครับกับส้อมมีดของเขานี่ไงจ้วงแทง จ้วงแทงโอ้โดดโดดโดดเอ้ย จุ๊บ ถือว่าตอบโจทย์คุณผู้ชมนะฮะเรียกได้ว่าซ่อมมีดเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาใส่ skill อื่นกันบ้างบอกเลยว่าที่ขาดไปไม่ได้นะฮะ Master Projectile Block นะฮะก็คือการปัดป้องกระสุนทั้งหมดที่จะพุ่งใส่ตัวของเขามันเนี่ยจะต้องมาแล้วเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาเนี่ยอาจจะโดนโจมตีก็เป็นได้แล้วก็เฮ้ย Teacher Parry นะฮะเป็นการปัดดาบของศัตรูผมคิดว่าถ้าเอาส้อมมีดปัดดาบเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยฉะนั้นใส่เข้าไปมีอะไรอีกบ้างเนี่ยคือสมมุติว่าถ้าเราใส่พวกทอร์นาโดอะไรอย่างนี้ไปนะฮะมันจะดูแบบว่าไม่สมกับเป็นนักฆ่าหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะมันจะดูแบบเวอร์วังอลังการเกินไปฉะนั้นครับนี่ฮะ ถ้าหลบหลีกต้องมาเอาโชกุนหลบดีไหมเฮ้ยของใครมันหลบหลบดีที่สุดวะคุณผู้ชมฮะอืม Jester โชกุนผมคิดว่าโชกุนน่าจะหลบเก่งที่สุดเพราะว่าราคามันแพงหรือว่าใส่ super block มันมันไม่ไม่น่าเกี่ยวนะเอาเป็นกระโดดถอยหลังงั้นเหรอลองเอาโชกุนหลบไปก็แล้วกันอุ้ยตอนนี้ ability เต็มห้าแล้วมาลองใช้ skill กันดูครับไป กระโดดพุ่งเข้าใส่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะอุ้ยโอ้ปัดป้องปัดป้องดาบเห็นไหมคุณผู้ชมมาเมื่อกี้ปัดป้องดาบนี่ไงดังเก้งดังเก้ง แล้วไงต่อโดนจ้วงแทงโดนจ้วงแทงนักฆ่าเนี่ยมันต้องหนึ่งหนึ่งเว้ยโดนรุมแบบนี้มันไม่เก่งเอาละ Hurricane Slash ถือว่าเท่อยู่ถือว่าเท่อยู่คุณผู้ชมฮะกระโดดถอยหลังกระโดดเข้าใส่เฮ้ย คือความพลิ้วไหวเนี่ยมันเหมาะสมกับการเป็นนักฆ่ามากจริงนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปทดลองกันเราใส่ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะต่อไปครับเรามาสวมเสื้อผ้าให้เขากันดีกว่านะฮะหัวของเขาเนี่ยเรียกได้ว่านักฆ่าเนี่ยเราจะต้องแบบแต่งตัวให้มันเนียนๆอย่างเป็นธรรมชาตินี่ไงฮะคุณผู้ชมฮะความเนียนขั้นสุดยอดนะฮะมองไม่เห็นหน้าเราแม้แต่นิดเดียวบอกเลยว่าไม่มีใครรู้ว่าเราคือนักฆ่าจะบ้าเหรอวะผมว่านะเว้ยมันมันควรจะต้องเท่นิดนึงอะคุณผู้ชมฮะเรามาขนาดนี้แล้วอะจริงไหมเออแบบนักฆ่ามันต้องเท่ดิวะผ้าปิดปากแบบนี้บอกเลยว่ากันโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมเอาละใช่เหรอวะเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยใส่สีให้เขาหน่อยผ้าปิดปากสีดำ เป็นไงดูเหมาะสมกับการเป็นนักฆ่าขึ้นมาแล้วแค่นั้นยังไม่พอฮะเดี๋ยวเรา add เพิ่มสักหน่อยแล้วกันนะฮะหมวกต้องมีหมวกต้องมาเฮ้ย โอ้โหอันนี้แค่ใส่อันเดียวก็เหมือนไอ้โม่งแล้วคุณผู้ชมฮะและยังแบบมีผ้าปิดปากซ้ำเข้าไปอีกเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆแห่งความเนียนของการเป็น assassin ของเราคุณผู้ชมมีแบบ World War ด้วยนะคุณผู้ชมฮะเออจะว่าไปเนี่ยเขาบอกว่ามันมีแบบทหารมีปืนมีอะไรพวกนี้ด้วยนะแต่เอาไว้ก่อนแล้วกันทีละอย่างไปเราเนี่ยไม่สามารถทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้นะฮะมาเอาอะไรต่อดีผมว่าเรามาดูที่เสื้อผ้าของเขากันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะนักฆ่าเนี่ยมันจะต้องแบบว่าแนบเนื้อหน่อยนะฮะเพื่อความพลิ้วไหวในการต่อสู้นี่ไง ผ้าคลุมนี่จะใส่ทั้งหมวกครับผ้าคลุมอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยไม่ร้อนเหรอวะเฮ้ย skeleton suit ฮะคุณผู้ชมฮะ ความเป็นนักฆ่ากำลังมาแล้วก็ปรับสีผ้าคลุมของสปุกกี้สักหน่อยนะให้มันแบบว่าออกสีดำๆเทาๆแบบเท่ๆแบบ monotone นิดนึงโอเคเฮ้ยคุณผู้ชมฮะสัมผัสถึงความเท่ไหมเออต่อไปนะฮะเดี๋ยวหากางเกงมาใส่เนี่ยก็เท่แล้วจะว่าไปเนี่ยมันมีเอ่อเรียกว่าเป็นสูทอยู่แล้วยังต้องใส่กางเกงเข้าไปอีกเหรอวะเออนั่นดิผมก็งงตัวเองเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมฮะมาขนาดนี้แล้วใส่มาขนาดนี้ก็ใส่ให้มันสุดๆไปเลยก็แล้วกันแล้วตรงนี้มีผ้ามีอะไรมีขนผ้าเอ้ย ถือว่าได้อยู่นะว่ากันไหมผมบอกเลยว่าปลอกแขนเนี่ยจะต้องใส่นะฮะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เราเนี่ยจะใช้ใส่อาวุธลับฮะคุณผู้ชมฮะเออนักฆ่าเนี่ยมันจะต้องมีอาวุธลับไงใช่ป่ะเออเมื่อมันมีอาวุธลับเนี่ยมันจะอู้สีนี้เลยเหรอไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนสีก่อนรองเท้าอันนี้ปั๊บเขาให้มันแบบซ้อนกับแบบชุดสูทนะฮะหรือว่าเราถอดชุดสูทออกดีวะเฮ้ยถ้าถอดมันก็ไม่เท่ดิเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับนักฆ่าของเรานะฮะหลังจากเสียเวลาแต่งตัวไปนานมากๆประมาณสามชั่วโมงได้เป็นไง เท่ไหมเฮ้ยโอ้นักฆ่าคุณผู้ชมฮะต่อไปครับเรามาดูที่ stat ของเขากันบ้างดีกว่านะฮะ hit point ของเราเนี่ยผมขอเพิ่มสัก สามพัน ก็แล้วกันเยอะไปปะวะเออจะว่าไปมันมันก็ควรจะเยอะๆหน่อยเราจะฆ่าเออเราจะสร้างนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุดนะจริงไหมน้ำหนักของเขาเนี่ยไม่เพิ่มนะฮะส่วน move speed เนี่ยผมใส่ไปเลยคูณสิบคุณผู้ชมเพื่อความรวดเร็วของเขา attack speed เนี่ยผมคูณห้าก็แล้วกันผมกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเก่งเกินไปส่วน damage เนี่ย อ่านักฆ่าเนี่ยมันจะต้องเป็น critical ตี critical เนี่ยคูณการโจมตีสักสองหรือว่าสามดีวะเออให้เขาสักหน่อยแล้วกันเออสามจะได้แบบแรงๆสักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาลอง test กันไป มาแล้วหุยอะไรวะน่ะ ปัดกระสุนครับแล้วโดนเหยียบเกิดอะไรขึ้น พุ่งเข้าใส่ทะลุไปข้างหลังปาดปิ้ว เฮ้ออุ๊ยเห็นไหมเห็นการปัดกระสุนเขาไหมกระโดดพุ่งเข้าใส่กระโดดถอยหลังเข้ามากระโดดพุ่งเข้าใส่ แล้วปัดกระสุนแล้วเอามีดกันเอามีดกันอะไรไกลกระโดดถอยหลังเข้ามากระโดดพุ่งเข้าใส่อุ้ยโคตรเท่ ปาดแข้งปาดขาชาร์จพลังโจมตีปราณอัศนีอาจจะพุ่งหายไปไหนวะ ไปไหนวะ ไปไหนวะคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เขาปราณอัศนีลง ใต้พื้นดินไปแล้วจะบ้ากันละมังอะไรวะเนี่ยอืม คุณผู้ชมคิดว่าการพุ่งเข้าใส่กระโดดการกระโดดถอยหลังออกมาเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าครับผมว่าการพุ่งเข้าใส่มันก็เป็นอะไรที่โอเคแหละใช่มันก็ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีเว้ยแต่ผมคิดว่า มันน่าจะมีอย่างอื่นที่ทำให้พุ่งเข้าใส่ได้ดีกว่านี้หรือเปล่าด้วยความที่เขามี skill อย่าง Hurricane Slash อยู่แล้วนะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีการกระโดดพุ่งเข้าใส่ปะวะหรือว่าเราเอา <laughs> ใส่ Monkey King Jump นี่คือมีหางงั้นเหรอแล้วมันจะช่วยอะไรไหนดูสิ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย มันผิวกว่าเดิมอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยใช่เหรอวะ บ้านะ นี่มันนักฆ่าที่แท้จริงโอ้โหมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะเนี่ยแล้วมันมี skill อื่นไหมเอาเอา skill ชาร์จพุ่งเข้าใส่แทนได้ไหมเลือกไม่ถูกเลยอะคุณผู้ชมฮะเราควรจะใส่อะไรไปดีวะเนี่ยอืม ถ้าสมมุติว่าเราใส่เป็นกระโดดถอยหลังอะ โอ้โหวิ่งเข้าใส่ วิ่งเข้าใส่แล้วยังไงกระโดดถอยหลังไหมมันล้มง่ายอย่างวะกระโดดถอยหลังแล้วพุ่งเข้าใส่นี่ไงจิ้มจิ้มจึกจิ้มจึกจิ้มสิ slash หายไปไหนอีกแล้ววะเนี่ยโอ้โหอะไรของเขากันเนี่ยผมว่าใส่ super jump ไปเหมือนเดิมเนี่ยน่าเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาตั้งชื่อของเรากัน unit ราคา สามพัน ถ้าตั้ง auto เป็น สี่พันสองร้อย แสดงว่าเราใส่ไปหลายอย่างมากๆฉะนั้นเอาพันเดียวพอราคาถูกๆจะได้ใช้กันทุกๆคนถ่ายรูปอัดแชะเอาละแล้วตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อเอ้ยยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนี่หว่านี่ตั้งชื่อว่าแอสซาฮิแอสซาฮินะฮะคุณผู้ชมฮะตั้งชื่อเรียบร้อย save เสร็จหรือยังเรียบร้อยเอาล่ะพร้อมที่จะดูความสามารถของเขากันหรือยังแอสซาฮิลงสนามมาแล้วเอาล่ะคุณผู้ชมฮะไหนขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยสิดูถึงความเท่ที่เรานั้นอุตส่าห์สร้างเขามานี่ข้าคือสุดยอดนักฆ่าที่สามารถฆ่าทุกคนได้เพียงแค่ปลายส้อมเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเรามาดูคู่ต่อสู้ของเขากันดีกว่านะฮะเราเนี่ยจะทดสอบด้วยนักดาบธรรมดาก่อนสักตัวหนึ่งมา จู้กระโดดเข้าใส่นี่ไงปาดอีกทีอุ้ยปาดดาบได้แล้วเปี้ยชั่ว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  <laughs> ทำไม ทำไมรู้สึกมันแทงไม่เข้าเลยวะคุณผู้ชมฮะนี่ไงเจอปานอัศนีเข้าไปดิ อ๋อผมรู้แล้วทำไมแทงไม่เข้าคุณผู้ชมฮะ ผมว่านะผมลืมปิด unit ตายแน่ๆเลยผมก็ว่าทำไมมันไม่ตายสักทีวะเนี่ยเอาใหม่คุณผู้ชมฮะอีกครั้งหนึ่งมาเอาละนักฆ่าของเรากระโดดกระโดดไปข้างหลังก่อนนะศัตรูงงกระโดดพุ่งเข้าใส่แล้วแทงแทงจึกแทงจึก แทงสิแทงนี่ไงเตะแข้งเตะขาไปก่อนจิ้มจิ้มจิ้มเออจิ้ม คุณผู้ชมฮะผมคิดไปเองป่าวว่า ไอ้ไอ้มีดซ่อมมันเนี่ยนะมันมันเบาอ่ะมันเบาแบบเบามากๆอ่ะผมว่ามันน่าจะเกี่ยวนะเว้ยเพื่อพิสูจน์ความสามารถของแกอีกครั้งหนึ่งข้าจะมอบภารกิจในการฆ่าเดอะคิงให้ แกสามารถทำได้ไหมเจ้านักฆ่าเอ๋ยบอกเลยว่าไม่ว่าเป็นใครหน้าไหนข้าก็สามารถฆ่าเขาได้มาดูกันเอาล่ะคุณผู้ชมฮะการปะทะกับเดอะคิงพร้อมนะลุยมาแล้ววิ่งเป็นนินจากระโดดข้ามไปข้างหลังหนึ่ง step แล้วกระโดดพุ่งเข้าใส่อุ้ยโดนปาดนะฮะแต่เหมือนว่าจะกระโดดหลบได้แวบๆนี่ไงเห็นไหมสับไม่โดนฮะแล้วล้มลงไปโอ้โหสับหัวทิ่มดินเลยเอาล่ะลุกขึ้นมาแทงเอ้ยกระโดดถอยหลังได้ปาดแข้งปาดขาอย่าจะจะยี่หลบได้นี่ไงแทงนี่ปาดแข้งปาดขาเน้นการโจมตีเข้าไปที่ขาโอ้โดนคิงซ้ำอีกแล้วกระโดดข้ามมาด้านหลังนะคิงบอกเฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะเนี่ย จะนอนอีกนานไหมกระโดดขึ้นไปแล้วไปไหนแล้ววะคุณผู้ชมฮะไปไหนแล้ววะ บ้านะ ข้าไม่ได้ใส่วิชาหายตัวให้นี่ แล้วมันหายตัวไปได้ไงวะคุณผู้ชมฮะมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยผมว่านะเว้ยเราเนี่ยอาจจะต้องลองเปลี่ยนอาวุธเขาสักหน่อยไหมเออมีความรู้สึกว่าแบบว่าอาวุธเขาเนี่ยมัน มันยังแข็งแกร่งไม่เพียงพออ่ะเออต้องเปลี่ยนแล้วล่ะบอกเลยว่าเซ็งเซ็งมากๆคุณผู้ชมฮะสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมาแบบว่าใส่อาวุธสุดเท่อย่าง Swifty Sword นะฮะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู stat ของเรากันบ้างดีกว่าเลือด สามพัน เมื่อกี้นี่มันตายได้ยังไงผมยังงงอยู่เลย Movement Speed มันอาจจะเร็วเกินไปเอาเป็นคูณห้าก็พอ Attack Speed เหรออืมหรือว่ามันตีเร็วไปวะเออมันตีเร็วไปมันเลยแบบว่ามึนๆงงๆหรือเปล่าเอาสักเอาสักสี่ก็แล้วกันลดมาแล้วก็ damage เอาคูณห้าไปเลยฮะเมื่อกี้รู้สึกว่าเบาเกินไปภารกิจสำคัญในวันนี้ข้านั้นจะต้องมาทำการลอบสังหารผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างในฮิแลนด์แห่งนี้ใช่เขาคนนั้นคือ The King นั่นเองเอาละพร้อมนะเริ่มภารกิจได้ลุยเอาแล้วมาแล้วกระโดดไปก่อนเลยกระโดดย้อนกลับมาเอางงเอาคิงสับลงมาไม่โดนนะฮะและมามีการฟันนี่กระโดดถอยหลังเฮ้ยคุณผู้ชมมาสุดยอดนี่ไงแทงแทงแทงแล้วถอยกระโดดถอยหลังอีกที นี่ Hurricane Slash คิงบอกไม่รู้สึกเอ้ยได้ไงวะ บ้านะไม่โดนกันเหรอกระโดดมาอีกทีนึง อะจู นี่ไงล้มแล้วล้มแล้วปาดเข้ามาที่ขาคิงล้มอย่าอย่านี่ไงแทงแทงสวนแทงสวนยังไงตีลังกาถอยออกมา จิ้มจิ้มจิ้มถอย Hurricane Slash จูนี่ไงรับเต็มนิ่งเลยปัก ไงคุณผู้ชมฮะ นักฆ่าที่แท้จริงน่ะมันจะต้องฆ่าได้เฟ้ยถึงแม้ว่าจะแบบใช้เวลานานไปหน่อยนึงนะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเราจะสู้กับอะไรดีจะว่าไปเนี่ยเราเนี่ยใส่ parry ให้เขานะฮะเรามาดูกับอาจารย์ของเขาก็ดีกว่าฮะเรียกได้ว่าเขาเนี่ยมีพลัง parry เหมือนกันนะฮะในการปัดป้องดาบด้วยดาบนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาจารย์กับศิษย์คิดล้างครูนั้นใครจะเป็นฝ่ายชนะไปมาแล้วกระโดดพุ่งเข้าใส่ พุ่งเข้ามาเอ้ยดาบปัดกระเดงอู้สองเก่งยังไงอุ้ยโอ้ปัดได้หมดอุ้ยมันแทงซ้ำอาจารย์กันล่ะอุ้ยโอ้นี่ไงปัดต่างคนต่างปัดนี่แทงไม่ได้เฮ้ยจึ๊บกระโดดถอยหลัง Hurricane Slash นี่ไงอาจารย์อุ้ยเสียงดังเก่ง อย่าบอกนะว่ากันได้ไม่มีทางซะหรอกค่ะคือนักฆ่านะเฟ้ยถือว่าเป็นการต่อสู้ที่มันเอาเรื่องเลยนะเว้ยคุณผู้ชมฮะแต่ถ้าเราอยากให้เขาเก่งกว่านี้เว้ยเราเนี่ยต้องมีการ เพิ่ม damage ให้เขาสักหน่อยนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันเสียเวลานานนักฆ่าเนี่ยมันไม่ควรจะเสียเวลานานขนาดนี้จริงไหมเพิ่มน้ำหนักเป็นคูณสองแล้วกันนะฮะส่วน damage เนี่ยคูณสิบไปเลยคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมว่าคราวนี้เราเอาใครมาสู้ดีฮะคือนี่ไหม เฮ้ย โอ้โหสู้กับอีกางั้นเหรอมาดูกันว่านะฮะนักฆ่าของเราเนี่ยจะเข้าไปปราดอีกาได้หรือเปล่าฮะมาลุย มาแล้ววิ่งอย่างเร็วกระโดดใส่ก่อนเลยอีกาปล่อยกามาแล้วยังไงแทงอีกาจิกอีกาจิกสองทีสามทียังไม่ตายด้วยเลือดที่เยอะแล้วแทงอีกาสวนไปหนึ่งทีแล้วกระโดดถอยหลังหนีไปเลยฮะโอ้โหด้วยความที่เลือดของเขาค่อนข้างเยอะนะทำให้อีกาจิกเขาไม่ตายนั่นเองคือ ไม่มีอะไรสามารถป้องกันอีกาได้เลยงั้นเหรอ นี่ขนาดใส่ Master Projectile มาแล้วเนี่ยเออว่ะและถ้าเขาต้องเจอกับนักดาบห้าตัวที่มาพร้อมกับอาจารย์ของเขาอีกหนึ่งตัวล่ะมาดูกันซิว่าใครนั้นจะเป็นฝ่ายชนะเอาล่ะเจ้าแอสซาฮิ มือสั่นเหรออยากฆ่าแล้วใช่ไหมเอาล่ะจัดการมันไปแล้วฮะวิ่งเข้าใส่กระโดดใส่อาจารย์ก่อนเลยสิทธิ์คิดล้างครูปัดป้องกันหนึ่งทีหนึ่ง step แทงอูดังเกงกังเกงกังมีการปัดดาบ parry เกิดขึ้นฮะกระโดดถอยหลังมา Hurricane Slash ป้าบเข้าให้ห้าตัวรวด เฮือ ตายเกลี้ยงโอ้โหสุดยอดไปเลยฮะเอาละเอาละคุณผู้ชมฮะเท่านั้นยังไม่พอนะฮะเราทดสอบ The King ไปแล้วอัศวินต่างๆนานาเนี่ยพอสมควรแล้วมาดูเทพซูสกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะสามารถจัดการเทพเจ้าได้หรือไม่ฮะอย่าคิดจะต่อกรกับเทพเจ้าเข้าใจไหมมา กระโดดเข้าใส่เทพก่อนเลยเทพผ่าไม่โดนอุ้ยเทพผ่าได้กระโดดถอยหลังหนึ่งทีเฮ้ยมันกันสายฟ้าไม่ได้นี่ว่ะอุ้ยโดดรับเต็มอือหืออ้าอ้ายังยังไม่ตายแทงเรียบร้อยเทพร่วงฮะ คือเราปรับ damage คูณสิบไงมันก็เลยแบบค่อนข้างแข็งแกร่งนิดนึงนะเรามาดูกับพี่ลุงหมีของเรากันบ้างดีกว่าครับที่เขาเนี่ยอัปเดตมาบอกเลยว่าเจ้านี่เนี่ยค่อนข้างเก่งนะฮะกับการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเพราะว่าเขามีการระเบิดพลังเขามีการเรียกสนามประลองน้ำแข็งออกมานะฮะมาดูกันว่า assassin ของเราเนี่ยจะสามารถหลบหนีได้หรือเปล่าครับไป มาแล้วครับพุ่งเข้าใส่กระโดดไปก่อนเลยงงหาหางงหาไม่เจอนี่ไงตัดขาล้มไปเลยฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหสมกับเป็นนักฆ่าจริงๆผมว่ามันแรงไปหน่อยว่าเราเพิ่มนี่ดีกว่าเพิ่มเป็นสี่ตัวฮะให้มันแบบอยู่นานๆสักหน่อยหนึ่งอยากดูการใช้พลังนี่ไงปาดขาล้มไปสองฮะปาดอีกหนึ่งตัวเอ้ยสนามประลองน้ำแข็งขึ้นมา assassin ของเราแบบแข็งอยู่ข้างในเออเออเออหลบไม่ได้หลบไม่ได้เลยยังไงกระโดดถอยออกมา Tornado Slash เอ๊ะมัน Hurricane Slash นี่หว่าเอาไม่ร่วงครับระเบิดพลังต่ออีกฮะอือปาดเข้าไปดิร่วงไปหนึ่งโอ้ยเจอสนามประลองน้ำแข็งฮะตัวกระเด้งเลยฮะสำหรับ assassin ของเราฮะโอ้โหโดนแบบรัวๆไม่หยุดไม่ยั้งฮะเฮ้ยจะว่าไปขอเช็คเลือดเขาสักหน่อยดิว่าเอาไปนู่นละ เฮ้ยโอ้โหเลือดลดไปครึ่งหลอดเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ยังไม่ตายระเบิดพลังมาปาดสู้ปาดซ้ายปาดขวากระโดดไปและพุ่งเข้าใส่ทีหนึ่งทีหลบสนามประลองได้ฮะและสนามประลองเนี่ยมันเรียกได้ว่าป้องกันได้แบบว่า ป้องกันการหนีของ assassin ได้ดีมากๆเลยนะแต่สุดท้ายนะฮะเราก็เป็นฝ่ายชนะดูขวานยังเกี่ยวตัวอยู่เลยเกือบไปแล้วนะเนี่ยเรามาดูการสู้กับเหล่านินจากันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะผมแถม Monkey King ให้อีกตัวหนึ่งเลยก็แล้วกันนะมากระโดดเข้าใส่ฮะนินจาบอกอะไรปาดาวใจมาเหรอมี Master Projectile เว้ยกันได้หมดเว้ยเอาล่ะกันได้หมดแล้วยังไงต่อไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะนี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ฮะโอ้โหคุณผู้ชมฮะ ดูการกันกระสุนของนินจาของเขานะฮะหายไปไหนแล้ววะ หายตัวอีกแล้วปะโถผมว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะยังเป็นบั๊กของเกมอยู่นะฮะด้วยแบบเวลาเขาใช้ Hurricane Slash เนี่ยมันจะชอบพุ่งลงใต้ดินไม่รู้เป็นบ้าอะไรเหมือนกันขออีกทีเอาละฮะนี่ฮะกระโดดเข้าใส่นินจาก่อนเลยนะฮะนินจาบอกปาดาวใจไม่รู้สึกอะไรเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บกันได้หมดกันได้ทุกดอกแล้วปาดแข้งปาดขานินจาร่วงไปหนึ่งฮะ ยังไงอุ้ยมีมีโดนปักบ้างมีโดนปักบ้างเหมือนกันตอนนี้จะต้องใช้สมาธิสู้กับเจ้าหงอคงและปาดเข้าไปฮะเรียบร้อยโดนสามตัวเรียบร้อยเออตายหมดเหลือแค่ลิงลิงกับลิงกับนักฆ่าลิงกับนักฆ่าใครจะสู้ กระโดดถอยหลังมากระโดดกระโดดไปกระโดดมานี่ไงปาด ฟันฟันชึบแทงเรียบร้อยครับเหมือนว่ามังกี้คิงจะร่วงไปแล้วนะเอ้าจะตัวปลอมงั้นเหรอ นี่ไงปาดเข้าไป อะจุ๊บ อะจุ๊บนี่หลบถอยหลังอุ้ยกระบองยาวกระบองยาวทำให้หลบยากทำให้หลบยากมาก แยกร่างอีกตัวไหนตัวจริงวะเนี่ยแทงไปก่อนแทงก่อนตายหรือยัง ยังไม่ตาย โทษนะ นอนกอดกันทำไมไม่ทราบเฮ้ยเฮ้ยยังเหลือนินจาตัวงั้นเหรอเนี่ย นี่ไง Hurricane Slash เข้าไป เรียบร้อยครับชัยชนะตกเป็นของเราจะว่าไปเนี่ยมันสามารถกันเจ้า Sword Caster ได้หรือเปล่าฮะคุณผู้ชมฮะที่มันจะส่งดาบมาปักพวกเราอะ นี่ไงปามาแล้วเออปัดได้ปัดได้หมดเลยนี่ปัดโอ้ยโดนแทงโดนแทงอกแล้วปาดเข้าให้เรียบร้อยขาแตกนะฮะและนี้มามาดินักธนูไฟงั้นเหรอฟาดปาดเข้าให้เรียบร้อยตายฮะ มีดาบปักตัวอยู่สองหน่อถือว่าการป้องกันของเขาเนี่ยก็ยังไม่แบบสมบูรณ์เต็มที่นะผมคิดว่ายังไงเขาก็ไม่น่าสามารถสู้กับเผ่า legacy ไหวคุณผู้ชมว่างั้นไหมเดี๋ยวเรามาดูกับเทพเจ้าทอนก่อนเลยตัวแรกฮะมากระโดดเข้าใส่อุ้ยหลบใส่ฟ้างั้นเหรอ ปาดซ้ายปาดขวากระโดดแทงหลังหนึ่งจึก นี่ไงโดนค้อนทุบไปโดนนะฮะหลบได้ทุบอันนี้โดนเต็มๆฮะไม่เป็นไร นี่ไง dodge หลบไปหนึ่งทีพุ่งเข้าใส่ด้านหลังแทงตูดไปหนึ่งที Hurricane Slash ปิ้ว เฮ้ยไม่โดนอย่างนั้นเหรอ บ้านะกระโดดเข้าใส่หนึ่งที กระโดดต่างฝ่ายต่างหลบนี่ไงแทงขาเออโดนทุบกลางหลังหลังแอนเลยแทงหลบได้กระโดดพุ่งเข้าใส่ทีนึงแทงขาแทงขาเรียบร้อยครับเทพทอร่วง เอาเรื่องฮะเมื่อชนะเทพทอได้แบบนี้เนี่ยเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่ากับซูเปอร์บ็อกเซอร์ฮะเรียกได้ว่าราคา หนึ่งหมื่น กับราคาเออเท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่ได้ตั้งไว้นะฮะการต่อสู้ในครั้งนี้อาจจะยากลำบากกว่าที่เคยเพราะว่านั่นคือสุดยอดนักมวยที่แข็งแกร่งที่สุดในสามโลกมาดูกันไปเอาละฮะมาแล้วกระโดดใส่หนึ่งก่อนหนึ่ง step ฮะข้ามมาข้างหลังกระโดดแทงขาปาดล้มลงไปแล้วก็มีการชาร์จพลังต่อยระเบิดบึ้มยังยังไม่ตายยังไม่ตายมีการปัดป้องเฮ้ยเดี๋ยวนะ แพรรี่สามารถปัดหมัดได้ด้วยเหรอ หุ้ยเอาเรื่องครับแต่โดนโอ้โห โดนต่อยรัวจนตายเลยนะฮะนักฆ่าของเราไม่สามารถฆ่านักมวยได้อย่างนั้นเหรอเนี่ยหรือว่าเราน่าจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้เขามากกว่านี้คุณผู้ชมฮะจะว่าไปถ้าใส่ Super Boxer Punch มาแทน Hurricane Slash เนี่ยมันอาจจะเก่งมากขึ้นก็ได้ว่ากันไหมเออด้วยความที่แบบชาร์จพลังแล้วก็เข้าไประเบิดตู้มกับปาดเนี่ยเอ้ยแต่ปาดมันเท่กว่าเรามาดูเขาสู้กับพวกโชกุนกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะนี่ Hurricane Slash ปะทะ Hurricane Slash ฮะกระโดดข้ามมา เอ้ยปาดชนอุ้ยต่างฝ่ายต่างหลบได้ยังไงอืมเก่งหลบเอาละ Hurricane Slash ก่อนเลยชึบโดนไปหนึ่ง step ฮะ อะเฮ้อไม่ตายไม่ตายนี่ไงอืมมันหลบได้โชกุนมันพลิ้วเหมือนกันเอาละต่างฝ่ายต่างพลิ้วครับให้ได้ใช้ Hurricane Slash กันก่อนนะ มันใช้ไปแล้วทำไมเรายังไม่ใช้เลยหรือว่ายังตีไม่โดนนี่ไงแทงหมุนตัวเฮ้ยโดนอีกแล้วอะเฮ้อ บ้านะ บ้านะนี่ไงปัดป้องปัดป้อง ขอแทงหน่อยขอแทงหน่อยยังยังอีกเฮ้ยจุ๊บปาดแข้งปาดขา Hurricane Slash จู้ อะเฮ้อยังไม่ตายหูต่างฝ่ายต่างยังไม่ตายนะเรียกได้ว่าถึกเอามากๆนะฮะเอาไปไหนแล้ววะเนี่ย โดนปาดไปอีกแล้วจุ้ยกระโดดถอยหลังดีไงปาดหลังไปเรียบร้อยครับโอ้โหโชกุนร่วงไปก่อนนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่แบบว่าสูสีกันมากๆนะเรามาดู Lady Red Jade กันบ้างดีกว่าฮะมากระโดดใส่ก่อนเลยเฮอริเคนมาลอยขึ้นฟ้าแต่กระโดดหลบได้ฮะและปาดขาเรียบร้อย Lady Red Jade ร่วงไปอย่างรวดเร็วฮะ ด้วย Lady Red Jade เนี่ยเน้นเป็นที่การโจมตีไม่มีการหลบหลีกทำให้โดน assassin ของเราเนี่ยปาดร่วงอย่างง่ายดายเรามาดูอาร์ทิมิสกันดีกว่าไป อาร์ทิมิสยิงเปิดไปก่อนนะฮะปัดได้กระโดดมาด้านหลังมีการชาร์จพลังและยิงโอ้โห ปิวไปนู่นเลยฮะคุณผู้ชมฮะไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนวะ ตายเลยเหรอบ้านะ ขออีกสักทีหนึ่งมองไม่ทัน ยิงก่อนนะปัดไปได้หนึ่ง step ฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเตรียมกระโดดเข้าใส่แล้วฮะทำไมมันชอบกระโดดข้ามไปด้านหลังวะหรือว่าด้วย skill ที่เราแบบใส่ เฮ้ย ก่อนจะโดนยิงฮะโอ้จิ้มตูดเข้าไปหนึ่งจึกเรียกว่าร่วงกันเลยทีเดียวนะฮะเออชนะเฉยเลยเว้ยเฮ้ยเอาละตัวสุดท้ายที่เราจะลองนะฮะขอเป็นไอซ์ไจแอนก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะสำหรับนักฆ่าของเรามาดูกันว่าโอ้โหพุ่งเข้าใส่ลมหายใจแห่งเยือกแข็งและปาดเข้าหน้าอุ้ยหลบได้ยังไม่เป็นไรฮะยังด้วยความที่ไหวตัวเล็กของเขาพยายามปาดแข้งปาดขาโดนทุบโดนทุบไม่โดนฮะหลบได้เน้นอยู่ใต้เท้าของเขานะทำให้เป็นจุดบอดการโจมตีและโดนทุบเข้าไปโอ๊ยโอ๊ยเหมือนจะโดนนะเหมือนจะโดนนี่ฮะล็อกขาไว้กระโดดแทงท้องกระโดดเสียบท้องโดนตบตบไปหนึ่งทีตบไปอีกหนึ่งที assassin บอกโหขนาดแบบนี้ต่อน้ำหนักขนาดนี้กระโดดขึ้นเมื่อกี้แทงหน้าเข้าไปหนึ่ง step ฮะมองหาไม่เจอโอ้โดนลมหายใจแห่งน้ำแข็งอีกแล้วและพุ่งเข้าใต้หว่างขาอีกครั้งหนึ่งฮะโดนทุบเข้าไปหลบได้หลบซ้ายหลบขวายังวนอยู่ที่ขาเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยจะจัดการศัตรูที่ขนาดใหญ่กว่านะฮะให้เราจัดการทำให้เขาล้มได้เว้ยเมื่อเขาล้มเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองฮะแบบนี้อย่างอย่างอู้โดนทุบโดนทุบ เมื่อไหร่เขาจะล้มวะเนี่ยอืม ปาดขามันแล้วโดนทุบอีกแล้วหลบได้ หลบได้ไหม ปาดขา อะโจ้แทงหลบได้เอ้ยกระโดดถอยหลังมากระโดดไปไหนวะน่ะไปไหนวะเฮ้ยแทงแทงเร็วเอ้ยทำไมมันไม่ใช้ Hurricane Slash เลยวะคุณผู้ชมฮะเออผมก็สงสัยเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าเพราะว่าเขาไม่โดนโจมตีหรือว่าไม่ได้โจมตีเลยจะว่าไปนี่ก็แทงขารัวๆไม่หยุดยั้งโดนทุบอีกแล้วโดนทุบอีกแล้ววันนี้จะจบไหมเนี่ยจบแล้วนี่ว่าโอ้โหโดนทุบจนตายนะฮะเรียกได้ว่าขนาดตัวนั้นเนี่ยก็ส่งผลเอามากๆเลยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับสุดยอดนักฆ่าของเราผมเนี่ยไม่ได้สร้างให้มันเก่งเวอร์เกินไปนะฮะก็เรียกว่าเป็น unit ที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะฮะหรือว่าใครเนี่ยที่มีอะไรแนะนำเนี่ยสามารถ comment กันเข้ามาได้หรือว่าอยากให้ปรับแต่งตัว assassin ของผมเนี่ยให้แข็งแกร่งขึ้นก็สามารถ comment กันเข้ามาได้นะและสำหรับใน part หน้านั้นเราจะมาสร้างตัวอะไรกันต่ออย่าลืมติดตามชมกันละกันสำหรับในวันนี้นะฮะต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไปก่อนนะจ๊ะ bye จ้า